ตอบแนวท้อง สวย
ไอ้ตัวเหี้ยตัว
โอ้ย
หนวดมั่วสัตว์อ่ะ
เฮ้ยแม่
อุ้ยจุดอ่ะตูมตูม What จะมีใครออกของให้มึงได้เดี๋ยวเฮ้ยทำไม
เฮ้ย ใครเอาของให้กู
ไม่รู้พ่อมั้ง พ่อแอบเล่นมึงอยู่อะ
เฮ้ย
มึงอาจจะแบบกด P กด P 1 2 3อะไรอย่างงี้ก็ได้
มันไม่ใช่อันนั้นมันเคาน์เตอร์
ฮะ
กูรู้ดีกูเก่งเวลา
ไหน
กด B นี่หว่าอันนั้นมันอันนี้ P ใครออกของให้กูวะ
ใครไหนล่ะ
กูงงแบบ
ผีหลอกละตา
ถ้ากูออกเองนะมันต้องมีขึ้นตรงข้อความเลย ว่า
เพื่อนเราไงจำไม่ได้เหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
ชิปปกดีครับฟันนะฮะ
ไหนลองดิ ไหน
ไอ้แมวไปเอา
คนที่ชื่อว่ากายยังไงล่ะ
ทีมกูอย่า แฮปฟัน
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เยส
ติด
มันจะเคว่ะเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
เจสติดโค้ดไง
ไอ้
กูนี่เลิกเล่นคุกกี้รันเลยนะเมื่อกี้
5 นาทีแรกไม่ต้องทำอะไรกันเลยครับ
นี่ไง play safe ละ play safe แน่นอนเลย
เขาเรียกบีบบังคับตัวเองให้
เรา
save ชัด
กูเพจังเกิลเนี่ยแต่ไม่เล่นตำแหน่งอื่น
เก้ออฟด้วย
เอาอะไรมาก่อนวะลืม ไม่เคยไม่ใช่ลืม
ครับสอง
ไม่ใช่ลืมดิไม่เคยเล่น
สับสับมันละลายอ่ะ
มึงคงไม่ 10 นาทียังไม่แก๊งกูผิดเองอ่ะขอโทษ
ใครสั่งให้มึงกดออกเกม
เออกดออกก็ไม่มีปัญหาเลย เยอะแยะของมึงเยอะ ว่าจะตายสูตรทั้งหน่อย
กินอะไรแม่
ตายเพราะป่าทั้งนั้นกูอะ
อ๋อ
ใครจะไปตีมันเข้าล่ะครับณจุดๆนี้
กูไงแทงต้องเจอกับแทง
อีนี่อีกตัวเนี่ยเฮ้ยมึงไปช่วยเพื่อนดี
พี่แบงค์เรามานันติ ขาบ้าน
ไปตายอะนะ
ระวังกำลังอันติไป เอาเลย ถ้าอันติโดนนะ
โดนไหม
น่าจะโดน ติ น่าจะตาย
มันฮิวนะพี่แบงค์หนวดอะไม่ทันแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้หนวดฟาดครึ่งหลอด
แน่นอน
น่าจะตาย
แรงเกินไป
โอ้ โอ้ไม่จิส
โอ้โห
ใครกาย
ใครมันทำให้เพื่อนหิวอะไอ้บุกรูเนี่ย
โอ้ยกูเบื่อตัวใหม่ว่ะ
เฮ้ย ทำไมหนวดมันแบบ
มันฮิวแรงเกินไปอะแล้วมันเจอแบบเกมทั่วไปกูมันโคตรเบื่อ
หนวด เวลาเอาหนวดตีอะหนวดตีห้าอัน
แล้วโอ้โหหนวดทุบทีเดียว
ฮิวเต็มหลอดเลยนะ
ดูไม่คิวดิ 61
ดูงี้เอาเวนมาดีฝ่า
ตายตัวหนึ่งโคตรแรงตรงนั้น
นี่หนวดหาอะไร
ถ้าหนวดตีห้าอันตีเต็มหลอดเลย
ปั๊ม
ใครใจไม่สู้
ตาแกมัน
เหรอ
แก
กูใจไม่สู้เหรอยังบวกไอ้หานี่ต่อเลย
ใจแกมัน
เกือบตายด้วย
ดูสิดูคินเน็ตเลือดแค่นั้นมันก็ใช้สู้กับมังกรมึงเห็นไหมอยากให้แม่งโดนมังกรฆ่าตายซะจริงๆ
มึงกลับไปดู replay ใหม่นะ
ดูดิ
ให้มึงดู replay อีกที
ทำไม replay กูมันไอ้นี่ไม่ได้วะมันบอกว่าอัปเดตเวอร์ชันกูกดอัปเดตแล้วไม่อัปเดตให้แม่งเชื่อมากเลย
มันตีเนี่ย
กวนตีนหน่อย
ได้แล้วกลับ
กลับเลยครับวิ่งยาวๆครับงานนี้
ไม่มีหมาตัวไหนดักตบกูใช่ไหมเฮ้ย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 มันจะดักตบมือแล้ว
ครับ เลนกลางต่อครับเลนกลางต่อครับ
ครับเลนตัวเดียวผมก็ไม่เข้าแล้วครับเลนกลางต่อครับ
อีนี่ มันคุมอยู่
สองตัวแล้วครับตอนนี้
นี่มัน1 รุม 5นี่หว่า
อุ้ยหนึ่งดูห้าไงหนึ่งก็ชนะ
เรื่องจริงมันพูดถูก
มึงดูของหนึ่งเดียวแบบ
แฟงออกเวทเลย
นะครับ
What เกมโคตรเสียเปรียบแต่ได้ penta What the fuck ออกมาซะนะครับ
กูบอกแล้วกูจะไม่ยอมตายเกินคาด
ออกมาใช่ อือ
ทำไมไม่ว่าไป
อือ อืออือถึงอยู่
เมื่อกี้มอไฟอันติสวยเลย
มาแม่งเลยเพื่อนกูใครจะแตะอะไรประมาณนั้นแหละอ๋อ เขาทำตัวดีไงเออ report ไม่ต้องกันเนาะ
โอเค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 
<laughs>
โอเค
ได้ของไอ้นี่พอดีไง
เออว่ะ เฮ้ยตายแล้วลืมตีป้อมเดี๋ยวแม่ง
เอา report เอ้ยเอา report ไปแล้วก็เอาเหรียญตาไปโอเคอะแบบเพื่อนผู้แสนดีเงี้ย
เอา report ไปแล้วก็เอาเพิ่มผู้แสนดีไปด้วย
เอาแค่เพื่อนได้ไหมอ่ะยังไม่ดอกให้มัน report
เฮ้ยมังกรว่ะ
ไปเออ
skill สอง skill สอง skill สอง
ควายจริงๆไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
ไป
เอา โดนแต่ลมมือเดียว ยิงลมด้วย
โอ้โหเฮ้ยเวลาเข้ามันต้องมีคนตามอยู่วะ
อย่า
ตามไหน
เป็นรอบแรกที่ทำให้โดนตาม
มึงให้เกียรติสกอร์กูบ้างสอง
ไม่ต้องไป <laughs> เฮ้ยขอคิวหน่อยก็ไม่ได้เหี้ย
มันติดเผาตายแล้วเมื่อกี้
ช่อง
เป็นรอบแรกที่ทำให้น้ำกูเดิน
มึงช่องเหรอ
น้ำตาไหล
เฮ้ยรับบารอนอยู่ไหนอะ
อยู่คนเดียวอะ
เออมึงแม่งอมตะแล้วเนี่ย กันเอดีไม่ดี
โอ้สัตว์อ้าวกลัวเออ
ดูลูกของแกดิแบบ
ลงไปญาติ
โอ้โหยี่มันไม่กลัวกูแล้วล่ะไอ้สัตว์ตบเกาะหายเลย เหี้ย
เหมือนมันไม่อยู่ในไฟ
กูไม่เคยเจอมันอ่ะ
กูบีบไวไปเมื่อกี้แต่กูไม่รอด
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่ดึงแล้วเหรอโอ้โห
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ยตายยังได้อีกอ่ะ
ลาก่อน
สมัยยัดทัว
ทำไมอัดเลยเหรอ
เฮ้ยเราเจอแล้ว
คือเราไอ้นี่เว้ยเราอุตส่าห์มันมาไม่มีแล้ว ตายโทษเลยไปดิ ไม่ใช่
ให้กูเอาอะไรชนกับมันอยู่วะไอ้เหี้ยเหมือนกูไม่มี damage อ่ะ
ADC หายต้องกลับ
อ้าวได้สองว่ะเจ๊
เหลือฟิโอเหลือฟิโอ
ไปไล่เลยเซียวไล่
สามสามคนแล้ว
shutdown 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 เป็นเหี้ยอะไรกับ shutdown ไหม ได้ยินแต่คำว่า shutdown ตอนเนี้ย
ไอ้วิดีโอเดินมาอย่างหล่อเลย
ตีตีพื้นตีพื้น
เอาดิ ตีดิวะ หมอฮิว
เออ เออ
ไป
ตาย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 ดิตายดิ
เพื่อน
ไอ้แฟงตายดิวะแฟงไม่ตายอ่ะโหยอ่ะอ้าว
แบงค์โปรมาตาย
บ๊อบบาลอนถ้ามันอยู่กับมันนี่คงอยู่ยาวไอ้เหี้ย
อยู่ไง
ไปแล้วไง บ๊อบบาลอน I want to sing get tonight
เมื่อกี้ยิงไปสามเม็ดใช่ไหมเกือบตายหมดเลยอีสามตัวเนี่ย
กูก็ติมาตุ้มตุ้มตุ้มหายเกลี้ยงเลย
แล้วเรากันติ
บอกแล้วกูแบบตัวละลายแทงออกของมาละลายทั้งนั้น
ยกเว้นโลบัฟนะ
อืมคนเดียว
ก่อนมังกร
ได้เดี๋ยวกูตีแบลแป๊บนึง
อันนี้อันตีจังเลย
อ่ะมันของมีให้ใช้
ไอ้กูโดนล็อกเป้าแล้ว
มึงดูกูดิกูดาวแค่70วิเองมึงจะห่วงทำไมเยอะแยะ ไม่ใช่พวกคนห่วงกันตีแล้ว
เราคูดาว50 วิ
ปานตีเลย พูดเล่นกูพูดเล่นกูพูดเล่น
กดไม่ได้
ของฟูแล้ว
มันไม่ได้แรงเลย
เหลือน้ำยา
เฮ้ยคิงเด็กค่า11เลยเหรอ
เฮ้ย
แล้วพี่ได้คิวสองตัวอันตีตรงนั้นอ่ะ
นี่กูเก็บสแต็กอยู่มึงไม่เห็นเหรอแหกตาดูหน่อยดิ
ไป ครับ
ไอ้ตาตาโอ้ยเหี้ย
ผม ดูแล้ว
เฟลดิ
ให้เข้าก่อนดิ ตูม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  อ่า ตูมตูมนี่ ตูมตูมตูม
นานาว่ะ
ตูม
<laughs>
ไม่มีใครสวยกับกู
เหมือนทีมเราไม่ต้องการฟิโอล่าแล้วก็ทารอน
เฮ้ยเมื่อกี้โหฝ่ายช่วยแฟงมันอะไรวะ
ฮะ พวนไหมวะ เขาไปถึงที่เลยนะเว้ย นี่ no report รู้จักเปล่า โอ้โห GG motherfucker
กูระดับไหน
แล้ว